อ่าครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดูว่าทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันนะครับ ผลคูณของความชันจะเท่ากับลบหนึ่งนะครับ อ่ะโดยจะทำการพิสูจน์ขาไปก่อนนะครับอ่ะ ซึ่งให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง นะครับ เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y และมีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับนะครับ ถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง แล้วจะได้ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งนะครับอ่ะเราจะต้องการพิสูจน์ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งนะครับ อ่ะซึ่งเรามีเส้นตรงสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นตรง L แล้วก็ เส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับ กับเส้นตรง แอล สอง ซึ่งตั้งฉากกันนะครับอ่ะโดยจะให้มุม ซีต้าหนึ่งนะครับ ก็คือมุมที่เส้นตรง L ตั้งกับแกน x นะครับ แล้วก็มุมซีต้าสองคือมุมที่เส้นตรง แอล สอง คูณทำกับแกน x นะครับอ่ะ เรานะครับ อ่ะจะให้ แอล สอง นะครับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง นะครับ อ่ะตั้งฉากกัน ก็คือเส้นตรงสองเส้นนี้ตั้งฉากกันนะครับ และ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ ทำมุม ซีต้าหนึ่งนะครับ อ่าและซีต้าสองกับแกน x ตามลำดับนะครับ อ่ะ ซึ่งเราจะสามารถหาความชันของอ่า L เส้นตรง แอล หนึ่ง ได้นะครับ อ่าให้ความชันนะครับ ของ เส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับอ่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง อ่าสำหรับ การพิสูจน์อันนี้นะครับ จะนำความรู้เกี่ยวกับตรีโกณมิติมาช่วยนะครับอ่าซึ่งความชันของเส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ แทนเซตาหนึ่งนะครับ และความชันของ เส้นตรง แอล สอง นะครับ จะเท่ากับ เอ็ม สอง นะครับอ่าซึ่งจะเท่ากับ แทน ซีต้าสองนะครับอ่าเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ <coughs> จากรูปนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าความชันเนี่ยก็คือหาจาก เดลต้า y ส่วนเดลต้า x นั่นเองอ่ะซึ่งถ้าเรามองมุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้คือมุมซีต้านะครับ ซึ่งแทนซีต้าเนี่ยก็คือข้ามชิดนะครับ ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x อ่ะแสดงว่า แทนซีต้าเนี่ย มันก็คือ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะครับอ่ะซึ่งมันก็คือความชันนั่นเองอ่า นี่ก็จะเป็นที่มาของ ว่าทำไมความชันเท่ากับแทนซีต้านะครับ อ่ะซึ่งทีนี้เราได้ความชันของเส้นตรงสองเส้นแล้วนะครับอ่ะ เราจะได้ว่า ซีต้าสองนะครับ จะเท่ากับ เก้าสิบ บวกกับ เซตาหนึ่งนะครับอ่ะ ทีนี้เราจะได้ว่าแทนเซตาสองนะครับ จะเท่ากับ แทน เก้าสิบ องศา บวก เซตาหนึ่งนะครับ อ่ะซึ่ง tan เซตาสองนะครับ อ่า ซึ่ง tan เก้าสิบบวกซีตานะครับ มันจะเท่ากับลบ cot ซีตานะครับ อ่า อันนี้เราก็นำตรีโกณตรีโกณมิติมาช่วยนะครับ อ่า เราจะได้เป็น tan ซีตาสองนะครับ เท่ากับ อ่า cot ก็คือส่วนกลับของ tan นะครับ จะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วน tan ซีตานะครับ อ่า ทีนี้เราย้าย tan ซีตาหนึ่งขึ้นไปคูณนะครับ จะได้เป็น tan ซีตาหนึ่งคูณกับ tan ซีตาสองนะครับ จะเท่ากับลบหนึ่งอ่ะ ซึ่ง tan ซีตาหนึ่ง tan ซีตาหนึ่งนะครับ ก็คือความชันของเส้นตรง แอล หนึ่ง อ่ะ tan ซีตาสองนะครับ ก็คือความชันของเส้นตรง แอล สอง นะครับ อ่ะ ก็จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง นะครับ จะเท่ากับลบหนึ่งอ่า ก็จะตรงกับที่เราต้องการพิสูจน์แล้วนะครับว่า ถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง นะครับ แล้วจะได้ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง นะครับ เท่ากับลบหนึ่งอ่า ขาไปก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขากลับกันเลยนะครับ อ่ะ ขากลับเราก็พิสูจน์ในทางตรงกันข้ามนะครับ เราก็ต้องพิสูจน์ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นนะครับ มีผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งแล้วเส้นตรงทั้งสองจะตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือ แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง อ่ะ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า แอล หนึ่ง เนี่ยตั้งฉากกับ แอล สอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ อ่า จะพิสูจน์ อ่ะ อันนี้เป็นขากลับนะครับ อ่ะ เราก็ให้ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง นะครับ เท่ากับลบหนึ่งอ่ะ ครับ อ่ะ ซึ่งเราจะได้ว่านะครับ อ่ะ tan ซีตาหนึ่งคูณ tan ซีตาสองนะครับ จะเท่ากับลบหนึ่งอ่ะ เราจะได้ว่า tan ซีตาสองนะครับ อ่ะ จะได้เป็นเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย tan ซีตาหนึ่งนะครับ อ่ะ ซึ่งลบหนึ่งส่วน tan ซีตาหนึ่งนะครับ ก็คือลบ cot ซีตาหนึ่งนั่นเอง อ่ะ เราจะได้ว่า tan ซีตาสองนะครับ จะเท่ากับลบ cot ซีตาอ่าลบ cot ลบ cot ซีตาหนึ่งนะครับ อ่ะ tan ซีตาสองก็จะเท่ากับ อ่ะ ซึ่งลบ cot ซีตาหนึ่งนะครับ มันก็คือ tan เก้าสิบบวกซีตาหนึ่งนั่นเอง อ่ะ เราก็จะได้ว่าซีตาสองนะครับ จะเท่ากับ เก้าสิบบวกกับซีตาหนึ่ง อ่าตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศานะครับอ่าเก้าสิบ บวกซีต้าหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราย้ายซีต้าหนึ่งมาลบนะครับ จะได้เป็นซีต้าสองนะครับ ลบกับซีต้าหนึ่งจะเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับอ่า ซีต้าสองลบซีต้าหนึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา ก็คือ ซีต้าสองลบกับซีต้าหนึ่งนะครับอ่าจะได้มุมตรงนี้มาก็คือ เก้าสิบ องศานะครับอ่าก็แสดงว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง กับเส้นตรง แอล สอง เนี่ยมันตั้งฉากกันนั่นเอง อ่า ดังนั้นนะครับ แอล หนึ่ง เส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับจะตั้งฉากกับเส้นตรง แอล สอง นั่นเองอ่า ก็จะตรงกับที่เราต้องการพิสูจน์นะครับ ก็คือให้ แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการพิสูจน์ ขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ ว่าทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ